ความรวยสร้างได้ด้วย หนึ่ง สมอง สอง มือ สี่ Mindset สู่ความร่ำรวยจากคุณ T. Harv Eker เจ้าของหนังสือชื่อดังนะครับที่ขายดีทั่วโลกที่มีชื่อว่า Secret of Millionaire Mind นะครับคุณ T. Harv Eker ครับเป็นนักสร้างแรงบันดาลใจชื่อดังระดับโลกนะครับ แต่นะกว่าจะเขามาถึงได้ทุกวันนี้ครับ เรามาทำความรู้จักและก็มาเรียนรู้ประวัติของคุณ T. Harv Eker ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูว่า mindset อะไรครับที่จะทำให้เราเนี่ย ประสบความสำเร็จด้วยการใช้พลังสมองของตัวเราเอง คุณ T. Harv Eker ครับเกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ที่โตรอนโตประเทศแคนาดานะครับ โดยในเด็กครับเขาเติบโตแล้วก็อาศัยอยู่ในแคนาดามาโดยตลอดนะครับ จนกระทั่งเขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่นะฮะจึงย้ายมาอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เริ่มต้นเส้นทางการเป็น ประชาชนชาวอเมริกานะครับ ในวัยที่ ยี่สิบ ปีนะเขาก็เริ่มต้นทำธุรกิจมากมายหลายอย่างนะครับ ด้วยความที่เขาไม่เข้าใจเรื่องธุรกิจนะครับ ก็ทำให้เขาเจ๊ง เจ๊ง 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 ไม่เป็นท่านะฮะไปหลายๆธุรกิจนะครับ แต่เขาก็ไม่ได้ยอมแพ้นะครับ ต้องสูญเงินไปทั้งหมดนะฮะ ที่ทำงานมานะครับ ช่วงเวลานั้นครับ เขาต้องกลับไปอยู่อาศัยแล้วก็ขอเงินพ่อแม่ใช้นะครับ ด้วยความที่ไม่มีประสิทธิ์ประสาเพราะฉะนั้นทุกคนก็มีโอกาสนะ ถ้าเราไม่มีความรู้ไม่มีทักษะทำธุรกิจมันก็อาจจะ เจ๊งได้ ลงทุนมันก็อาจจะสูญเงินไปทั้งหมดได้นะครับ คราวนี้นะครับเขาก็เริ่มกลับมามองหาสาเหตุของการที่เขาทำธุรกิจไม่ประสบความสำเร็จ ลงทุนแล้วก็เจ๊งนะฮะ เริ่มวิเคราะห์พฤติกรรมและก็แนวคิด ของคนรวยว่าเขาทำกันยังไงนะครับ เหมือนกับทางเช่น Invest Tomorrow นะครับ ที่พยายามนำข้อมูลดีๆนะครับ เกี่ยวกับแนวคิดวิธีคิดของคนร่ำรวยมาให้กับทุกท่านฟังนะครับ ดูนะ ท่านจะได้เอาไปประยุกต์ใช้เรื่องของการคิดของท่านนะครับ ในช่วงเวลาที่คุณ T. Harv Eker กลับมาอยู่กับพ่อแม่ครับ เขาเริ่มต้นวิเคราะห์ถึงสาเหตุของความล้มเหลวในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับ รวมถึงเวลาในการศึกษาพฤติกรรมและก็แนวคิด ของคนรวยครับ ว่าเขามีแนวคิดอย่างไร เขาเริ่มนำสิ่งต่างๆที่เขาเรียนรู้ครับ มาประดิษฐ์ประต่อเข้าด้วยกัน จนเกิดเป็นความคิดที่นำไปสู่ความสำเร็จอย่างที่ต้องการครับ เมื่อเขาพร้อมแล้วครับ เขาจึงลงทุนครั้งใหม่ครับ อีกครั้งในการเริ่มต้นทำธุรกิจ โดยอาศัยความสนใจในเรื่องของสุขภาพ แล้วก็เปิดฟิตเนสขึ้นมาครับ ด้วยแนวคิดที่เขาสรุปในช่วงก่อนหน้านี้ครับ นำมาปรับปรุงเรื่องของการทำธุรกิจของเขา เปลี่ยนธุรกิจเขา เป็น หนึ่งธุรกิจที่เติบโตอย่างรวดเร็วครับ และแล้วในที่สุดครับก็กลายเป็นอันดับต้นๆ ด้วยระยะเวลาเพียง สอง ปีครึ่งเท่านั้นครับ ฟิตเนสของเขาก็สามารถขยายสาขาไปกว่า สิบ สาขาและขายธุรกิจนั้นออกไปด้วยมูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว เห็นไหมครับ เขาถอดแนวคิด ถอดมุมมองเรียนรู้จากความผิดพลาด และก็เอาแนวคิดของคนสำเร็จคนร่ำรวยเนี่ยมาประยุกต์ใช้กับการลงทุนกับการทำธุรกิจของเขาครับ เมื่อเขาทำสำเร็จแล้วเขาทำอะไรต่อครับ หลังจากที่เขาขายธุรกิจออกไปแล้วครับ คุณ T. Harv Eker ครับ ก็เริ่มต้นใหม่ในเส้นทางของการเป็นนักพูด สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่ต้องการนำความคิดของเขาเนี่ยไปประยุกต์ในเรื่องของการทำธุรกิจนะ โดยสิ่งที่เขาถ่ายทอดจะเป็นแนวคิดเรื่องของ Millionaire Mind นะ ซึ่งอธิบายถึงทัศนคติที่เอื้อต่อความมั่งคั่ง ทฤษฎีนี้ครับนำเสนอว่าเรามีพิมพ์เขียวทางการเงิน ที่จะบ่งบอกชีวิตของเราอยู่แล้ว เพียงแค่ปรับเปลี่ยนพิมพ์เขียว ทางการเงินให้ถูกต้อง ผู้คนก็สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองไปสู่ความมั่งคั่ง ซึ่งทฤษฎีนี้ครับเป็นทฤษฎีที่สร้างชื่อให้กับคุณ T. Harv Eker เป็นอย่างมากครับนำไปสู่การเขียนหนังสือที่มีชื่อว่า Secret of the Millionaire Mind ที่ติดอันดับหนังสือขายดีนิวที่ New York Times นะครับถึง สิบหก สัปดาห์รวมถึงครับถูกแปลนะไปเป็นหนังสือขายดีทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับ Secret of Millionaire Mind นะเป็นหนึ่งในหนังสือที่ขายดีที่สุดตลอดกาลเล่มหนึ่งของโลกครับ คุณ T. Harv Eker ครับนำเสนอ สิบเจ็ด แนวคิดที่แตกต่างของพิมพ์เขียวทางการเงินนะระหว่างคนรวยกับคนจนนะ แล้วก็คนชั้นกลางนะครับว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง เช่นนะครับคนรวยจะละทิ้งความเชื่อ ว่าพวกเขาทำไม่ได้ครับในขณะที่คนไม่ประสบความสำเร็จครับจะยอมจำนนต่อความเชื่อเหล่านั้นครับหรือความคิดที่ว่าคนรวยให้ความสำคัญกับโอกาสในขณะที่คนที่ไม่ประสบความสำเร็จหรือคนจนเนี่ยมักจะให้ความสำคัญกับอุปสรรคมากกว่าครับหนังสือเล่มนี้ครับคือหนังสือที่ช่วยต่อยอดให้เขาเป็นที่รู้จักทำให้เขากลายเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจที่โด่งดังมากที่สุดในโลกคนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับคราวนี้ครับ เราลองมาถอดบทเรียนถอดแนวคิดถอด mindset นะฮะจากคุณ T. Harv Eker นะครับ ว่าจะทำอย่างไรให้เราเนี่ยเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ร่ำรวย ได้อย่างยั่งยืนนะครับข้อแรกครับ เรียนรู้ความล้มเหลวและก็ไม่ย่อท้อนะครับต่อโชคชะตานี่อย่างแรกเลยนะคุณ T. Harv Eker ฮะเจ๊ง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 มาหลายอย่างครับหลายคนก็อาจจะเจออย่างนี้ครับแต่ความเจ๊งนะฮะถ้าท่านไม่ได้เรียนรู้จากมันนะครับท่านก็จะเจ๊งต่อไปทำอะไรก็เจ๊งต่อไปนะครับแต่สำหรับคุณ T. Harv Eker ครับเรียนรู้ว่ามันเจ๊งได้ยังไงทำไมมันถึงเจ๊งนะครับเขาเอาบทเรียนเหล่านี้ครับมา เป็นเหมือนภูมิคุ้มกันในการที่จะไปลงทุนต่อในครั้งถัดไปนะครับ อย่างที่สองครับ นอกจากการเรียนรู้แล้วครับท่านต้องมีการปรับ mindset นะครับปรับ mindset แบบคนรวย ปรับ mindset แบบคนสำเร็จ เอาแนวคิดของคนสำเร็จมาประยุกต์ใช้นะครับ เช่น มองหาโอกาสนะครับ โอกาสเนี่ยนะทุกๆที่มันมีโอกาสนะครับ ในปัญหาในทุกปัญหามีโอกาสในทุกอุปสรรคมีโอกาสนะครับ เพราะฉะนั้นครับ โอกาสเป็นสิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยไปสู่ความร่ำรวย มันคือกุญแจดอกแรกครับ ที่จะช่วยให้เราไขไปสู่ ไขไปสู่ ประตูสู่ความสำเร็จนะ เพราะฉะนั้นปรับ mindset ของเรานะครับ หลังจากนั้นครับก็ทำความเข้าใจนะทำความเข้าใจกับตนเองอย่างถ่องแท้ครับ ลงมือทำตามพิมพ์เขียวแห่งความสำเร็จครับ เมื่อเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วครับว่าอะไรคือสิ่งที่ควรทำนะ คุณ T. Harv Eker ก็ไม่ได้รีรอในการที่ลงมือทำตามพิมพ์เขียวที่เขาได้เรียนรู้ทันทีครับ หากเขายังได้แต่คิดแล้วก็ไม่ลงมือทำก็ไม่มีทางเลยครับที่เขาจะประสบความสำเร็จในยุคปัจจุบันครับสำหรับนักลงทุนผู้ประกอบการก็เช่นกันครับ เมื่อใดที่คุณรู้แนวทางเดินที่ถูกต้องแล้วก็จำเป็นที่ต้องลงมือทำทันทีครับ อย่าปล่อยให้โอกาสนั้นหลุดลอยไปครับ เพราะมันอาจจะไม่หวนกลับมาแล้วก็ได้นะครับ สี่ mindset สุดท้ายนะครับ ในข้อสุดท้ายก็คือความสำเร็จ เริ่มต้นจากการศึกษาและก็เรียนรู้ด้วยตนเองครับ จะไปพึ่งคนโน้นคนนี้ไม่ได้ครับ หากจะบอกว่าจุดเริ่มต้นของความสำเร็จของเขานั้นเริ่มต้นจากการศึกษาเฝ้าสังเกตแล้วก็เรียนรู้ต่อยอดแนวคิดต่างๆของตนเอง ก็คงไม่ผิดนักนะครับ หากเขาไม่ได้เริ่มเรียนรู้แล้วก็แสวงแสวงหา ที่ถูกต้อง โลกก็คงไม่มีใคร มาป้อนให้เราได้นะครับ อาจจะป้อนข้าวได้แต่ความรู้ไม่ได้นะครับสำหรับผู้ประกอบการครับ การแสวงหาความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเป็นสิ่งสำคัญนะ เพราะความรู้เหล่านี้ครับจะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถต่อยอดธุรกิจที่ทำอยู่ให้มีโอกาสประสบความสำเร็จได้นะครับ และนี่ก็คือถอดบทเรียน สี่ mindset นะครับ จากประสบการณ์ จากประวัติของคุณ T. Harv Eker นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านในการที่จะนำไปต่อยอด เรื่องของการทำธุรกิจเรื่องของการลงทุนครับ ฝากทุกท่านกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็แชร์ บอกต่อข้อมูลดีๆให้กับเพื่อนของท่านด้วยครับ เพื่ออนาคตทางการเงินที่ดีกว่า อนาคตการลงทุนที่ดีกว่า อนาคตธุรกิจที่ดีกว่าครับ และที่สำคัญครับ อนาคตชีวิตที่ดีกว่าของพวกเราไปด้วยกัน วันนี้ลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จรวยรวยรวยครับ